AMD พบช่องโหว่ความปลอดภัยบน CPU Zen 5 กุญแจเข้ารหัสอาจถูกคาดเดาได้ AMD https://nobustech.com/web/topics/amd ยังคงมีข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับ CPU ตระกูล Zen 5 https://nobustech.com/web/topics/amd-zen-5 ซึ่งเพิ่งเปิดเผยว่าพบช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบเข้ารหัส ช่องโหว่นี้เกี่ยวข้องกับฟีเจอร์สุ่มตัวเลขสำหรับระบบเข้ารหัส RDSEED ที่อาจทำให้การสุ่มเป็นไปได้ในรูปแบบที่คาดเดาได้ แทนที่จะเป็นการสุ่มแบบสุ่มตามธรรมชาติ AMD อธิบายว่าการสุ่มตัวเลขในระดับฮาร์ดแวร์เป็นส่วนสำคัญในระบบความปลอดภัย หากมีการสร้างกุญแจเข้ารหัสที่คาดเดาได้ จะเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของระบบและข้อมูล ดังนั้น AMD ได้กำหนดรหัสช่องโหว่ว่า AMDSB 7055 https://www.amd.com/n/resources/product-security/bulletin/amd-sb-7055.html และจะออกอัปเดต AGESA Firmware เพื่อแก้ไขปัญหานี้ในเร็วๆนี้ แต่ที่น่าสนใจคือปัญหานี้เกิดจากอะไร ปัญหานี้เกี่ยวข้องกับคำสั่ง RDSEED ซึ่งใช้สำหรับสุ่มค่าแบบใช้ Entropy จากฮาร์ดแวร์โดยตรงเพื่อสร้างกุญแจเข้ารหัสที่ยากต่อการเจาะระบบแต่บน Zen 5 พบว่าคำสั่งนี้บางครั้งคืนค่า 0 0 และส่งสัญญาณกลับมาว่าทำงานสำเร็จ ทั้งๆที่จริงๆ แล้วเป็นการล้มเหลว จึงส่งผลให้การสุ่มตัวเลขไม่ถูกต้องและอาจส่งผลให้กุญแจเข้ารหัสถูกคาดเดาได้ง่ายขึ้น CPU ซีรีส์ไหนที่ได้รับผลกระทบ CPU ที่ได้รับผลกระทบรวมถึง Ryzen 9000 ซีรีส์สำหรับเดสก์ท็อป Ryzen AI 300 ซีรีส์สำหรับโน้ตบุ๊กและ AI PC Threadripper 9000 ซีรีส์และ Ryzen Z2 สำหรับอุปกรณ์พกพาเกมมิ่งขณะที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์อย่าง EPYC 9005 ได้รับการแก้ไขแล้ว แล้วอัปเดตแก้ไขจะมาเมื่อไหร่ AMD แถลงว่าจะออกอัปเดต AGESA Firmware ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2025 จนถึงต้นปี 2026 โดยขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเมนบอร์ดผู้ใช้เดสก์ท็อปและโน้ตบุ๊กควรเฝ้ามองอัปเดต BIOS UEFI จากผู้ผลิตบอร์ดและแบรนด์โน้ตบุ๊ก AMD แนะนำว่าทำอย่างไรก่อนอัปเดต ก่อนอัปเดต AGESA AMD แนะนำให้ใช้คำสั่ง RDSEED แบบ 64 บิต หรือปรับใช้ระบบสุ่มสำรองฝั่งซอฟต์แวร์ชั่วคราวแทนและฝั่ง Linux ก็มีการออก patch เพื่อปิดการใช้งาน RDSEED บน Zen 5 ชั่วคราวเช่นกัน ช่องโหว่นี้สำคัญขนาดไหน การสุ่มตัวเลขในระดับฮาร์ดแวร์เป็นส่วนสำคัญในระบบความปลอดภัยอย่างเช่น การเข้ารหัส การยืนยันตัวตน และระบบที่ต้องการความปลอดภัยสูงเช่น ธนาคารออนไลน์ และเซิร์ฟเวอร์องค์กรหากไม่ได้รับการแก้ไขช่องโหว่นี้ อาจส่งผลต่อความปลอดภัยของระบบในระดับฮาร์ดแวร์ ผู้ใช้ทั่วไปควรทำอย่างไร ผู้ใช้ทั่วไปควรตรวจสอบและอัปเดต BIOS UEFI จากผู้ผลิตเมนบอร์ด หรือโน้ตบุ๊กทันทีเมื่อมี AGESA รุ่นใหม่ออกมาและผู้ใช้ระบบ Linux ควรติดตาม patch kernel ล่าสุด หากไม่ใช้ระบบเข้ารหัสเฉพาะทางอาจไม่ได้รับผลกระทบชัดเจนแต่ก็ควรอัปเดตเพื่อความปลอดภัย สรุป ช่องโหว่นี้ถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเกี่ยวข้องกับระบบสุ่มตัวเลขสำหรับเข้ารหัส ที่ระดับฮาร์ดแวร์ AMD จะออก patch แก้ไข เร็วๆนี้แต่ผู้ใช้ควรติดตามอัปเดตจากผู้ผลิตอุปกรณ์และอัปเดต BIOS UEFI ทันที เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลโดยตรง